สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูออยและครู
เปาค่ะ
กับรายการวิทยาศาสตร์น่ารู้
รู้กับคุณครูน่ารักค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูเปากับครูออยนะคะ
ค่ะ
ก็มี
ค่ะ
สาระดีๆเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์มาฝากเด็กๆกันอีกแล้วค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็มาในเรื่องพืชรอบตัวเรานะคะ
อ่า
ก่อนอื่นนะคะครูออย พืชรอบตัวเราก็มีหลายชนิดมากมายใช่ไหมคะครูออย
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะครูเปา
ก็จะมีทั้งพืชยืนต้นนะคะ พืชล้มลุกนะคะก่อนอื่นนะคะ
ค่ะ
เราก็จะไปรู้จักคำว่าพืชก่อนนะคะ
ค่ะ
ไปกันเลย พืชคือสิ่งมีชีวิตเหมือนกับมนุษย์และสัตว์นะคะครูออยและยังมีประโยชน์มากมายต่อสัตว์และมนุษย์นะคะ
อืม ค่ะ
เป็นทั้งอาหารเป็นทั้งยานะคะครูออย
ค่ะครูเปา
และที่สำคัญยังให้อากาศออกซิเจนกับการหายใจของมนุษย์กับสัตว์ด้วยนะคะ
อื ม ค่ะครูเปา
ค่ะวันนี้เราก็จะมาศึกษาพืชจากแหล่งที่อยู่
อ๋อพืชเนี่ยก็จะมีแหล่งที่อยู่ต่างๆใช่ไหมคะครูเปาท
ใช่ค่ะครูอี่อย
ต่างกันออกไปถูกต้องไหมคะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันใช่ไหมคะครูเปาว่าพืชเนี่ยอยู่ที่ไหนกันบ้าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะครูออยค่ะ
ไปเลยค่ะครูเปา
พร้อมแล้วไปนะคะ แหล่งที่หนึ่งนะคะ ก็พืชที่ขึ้นอยู่บนบกค่ะครูออย
อ๋อก็คืออยู่บนบกใช่ไหมคะครูเปา
ใช่ค่ะ แหล่งที่สองนะคะ ก็จะอยู่ในน้ำค่ะครูออย
อืมค่ะ
แหล่งที่สามก็จะขึ้นอยู่บริเวณอื่นๆเลยค่ะครูออย
อืม เดี๋ยวเราจะมาดูกันใช่ไหมครูเปาว่าพืชแต่ละชนิดอยู่ที่ไหนกันบ้าง
ใช่ค่ะครูออย
ค่ะไปเลยค่ะ
มาดูแหล่งที่หนึ่งก่อนนะคะ คือพืชขึ้นอยู่บนบกนะคะครูออยค่ะ
ขึ้นอยู่บนบกก็คือพืชที่อยู่เหนือดินถูกต้องไหมคะแต่มีรากที่อยู่ใต้ดินถูกต้องไหมคะครูเปา
ถูกต้องค่ะครูออยอันนี้จะใช้รากยึดเกาะพื้นดินเพื่อให้ลำต้นนะคะ
อ่า ค่ะ
ตั้งตรงนะคะ เพื่อให้แบบว่าสมดุลกับพื้นโลกนะคะ
อืม อืม
และยังมีพืชที่อยู่ตามชายหาดชายทะเล
อืม
อันนี้เขาก็เรียกว่าพืชบกเหมือนกันนะคะ อย่างเช่น
ค่ะ
ต้นกงกลางนะครูออยที่มันเป็นรากชี้ออกมานะคะ
อ๋อ
ที่พ้นเหนือพื้นดินนะคะครูออยต่อไปนะคะ
อืม ค่ะ
พืชที่อยู่บนบกนี้ก็จะมีหลายชนิดนะคะครูออย
ค่ะมีอะไรบ้างคะครูเปา
รู้ไหมคะ มีอะไรบ้างงั้นเราไปดูกันเลยค่ะครูออย
ค่ะ
ชนิดแรกนะคะ พืชสวนค่ะครูออย
อ๋อพืชสวนก็คือพืชที่อยู่ในสวน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นอะไรบ้างคะครูเปา
ก็จะมีมะม่วงค่ะครูออยลำไยค่ะ
อ่า ค่ะ
ทุเรียน
อืม
แล้วก็มะเขือค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมาเป็น
พูดดอกไม้ใช่ไหมคะเป็นพวกชบากุหลาบอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ชบากุหลาบ
อยากเห็นจังเลยค่ะครูเปา
อยากเห็นนะคะ
อ่า
มาดูกันก่อนเลยค่ะชนิดแรก อันนี้คือดอกชบานะคะ
อ๋อดอกชบาใช่ไหมคะสีแดงมากเลยนะคะครูเปามีอะไรอีกคะครูเปา
ใช่ค่ะสีแดงค่ะไม่ ก็จะเป็นดอกกุหลาบค่ะครูออย
ดอกกุหลาบดอกกุหลาบเนี่ยก็จะมีหลายสีใช่ไหมคะครูเปาไม่ว่าจะเป็นสีขาวก็มี
ใช่ค่ะครูออย ใช่ค่ะ
สีเหลืองก็มีนะคะอ๋ออันนี้ก็เป็นพืชสวนเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นพืชสวนค่ะครูออย
อ๋อค่ะ
ต่อไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลำไยค่ะครูออย
อ๋อเป็นลำไยอันเนี้ย อยู่ในสวนนี่เยอะใช่ไหมคะส่วนใหญ่จะอยู่ภาคไหนคะครูเปา
เยอะค่ะ ภาคเหนือค่ะจังหวัดเชียงรายนะคะ
อ๋อ แล้วก็จะมีภาคตะวันออกก็มีเนาะครูเปาเนาะ
มีค่ะครูออยภาคตะวันออกนะคะ
มีอะไรอีกคะครูเปา
มะม่วงค่ะ
โอ้ยมะม่วงนี่เห็นตามบ้านหรือว่าตามสวนแถวบ้านเนี่ยเยอะเลยนะคะ
ค่ะเพราะว่าเป็น
มีหลายพื้นที่ด้วยเนาะครูเปาเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีหลายสายพันธุ์ใช่ไหมคะเขียวเสวยน้ำดอกไม้ก็มีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ ใช่ค่ะต่อไปก็จะเป็นพืชชนิดนี้นะคะที่ทุกคนชอบทานมาก
อ๋อทุเรียนชาวสวนทุเรียนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ทุเรียน ใช่ค่ะแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงทุเรียน
ทุเรียนแล้วก็เงาะอีกเนาะครูเปาเนาะที่เป็นพืชสวนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมีเงาะ นอกจากอยู่ในภาพนี้ก็จะมีเงาะมีลิ้นจี่นะคะมีลองกองอย่างนี้นะคะอันนี้ก็เขาเรียกว่าพืชสวนค่ะครูออย
ค่ะ บางสวนนี่ก็ปลูกหลายๆอย่างใช่ไหมคะครูเปารวมกันเนาะ
ใช่ค่ะผสมผสานกันค่ะ
ค่ะ
ต่อไปนะคะนอกจากพืชสวนแล้วก็จะพืชที่อยู่ในป่าค่ะครูอ้อย
พืชที่อยู่ในป่าเป็นยังไงบ้างคะครูเปามีอะไรบ้าง
ค่ะ เป็นพืชที่มีอายุยืนยาวนะคะหรือหลายๆปีนะคะ
อ๋อก็คือแบบแล้วก็มีขนาดต้นที่ใหญ่ถูกต้องไหมคะ
ใหญ่ค่ะค่ะใหญ่แล้วก็ต้องใช้เวลาหลายปีกว่ามันจะโตตัวลำต้นใหญ่ใช่ค่ะ
เป็นต้นไม้ใช่ไหมคะ
เราก็จะมารู้จักกันนะคะก็จะมีต้นมะค่า
ค่ะ
ประดู่
อืม
ต้นไผ่นะคะต้นสักแล้วก็ต้นตะแบกค่ะเราก็จะมาดู
อืม ค่ะ หน้าตาเป็นยังไงบ้างคะครูเปาขอดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะก็ยกตัวอย่างมาให้ดูกันนะคะวันนี้
อา ค่ะ
มาค่ะ อันนี้ต้นไผ่นะคะ
อ๋อต้นไผ่อันนี้คือเป็นตัวอย่างใช่ไหมคะครูเปาถ้าเป็นต้นในป่าจริงๆเนี่ยจะเป็นกอใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จะเป็นเยอะๆแล้วก็มีแบบพวกหน่อไม้อะไรเนี้ยผุดขึ้นมาใช่ไหมคะสามารถนำมารับประทานทำเป็นอาหารได้เนาะ
ใช่ ใช่ค่ะคุณออย ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นประดู่ค่ะ
อ๋อนี่เป็นต้นประดู่ใช่ไหมคะมีดอกสีเหลืองด้วยใช่ไหมคะครูเปา
ใช่ค่ะ มีค่ะมีค่ะดอกมันจะอยู่ตรงนี้นะคะนี่ดอกอันนี้ผลนะคะนี่ผล
อา ค่ะ อืม
คล้ายๆกับขนมใยบัว
อืมขนมดอกบัวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะต้นประดู่นะคะประโยชน์ของต้นก็คือนำมาสร้างบ้านเรือนเฟอร์นิเจอร์ได้นะคะ
ค่ะ เพราะว่ามันมีต้นเป็นต้นขนาดใหญ่สามารถเอามาทำเป็นแผ่นสร้างบ้านได้ใช่ไหมคะอืมค่ะ
ใช่ค่ะทำเฟอร์นิเจอร์ต่างๆได้นะคะต่อไปก็จะเป็นต้นอันนี้ต้นสักค่ะ
ต้นสักนี่มีราคาที่แพงนะครูเปา
แพงมากแล้วค่ะหรือที่สำคัญเขาเป็นไม้สงวนด้วยค่ะครูอ้อย
อา อ๋อเพราะว่าเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่ามีใครแบบจะตัดอย่างเงี้ยก็จะต้องขออนุญาตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะต้องขออนุญาต
แล้วก็มีราคาที่แพงเนาะครูเปาเนาะ
แพงค่ะกว่าจะได้ต้นสักต้นหนึ่งก็ใช้เวลานับ10 ปีนะคะ
แล้วมีต้นอะไรอีกคะครูเปา
ต่อไปนะคะจะเป็นต้นตะแบกค่ะต้นตะแบกนะคะก็จะมีดอกสีม่วงนะคะ
ค่ะ อ๋อดอกสีม่วงใช่ไหมคะแต่เดี๋ยวนี้มันอยู่ในป่าเหรอคะแต่เดี๋ยวนี้ครูออยก็เห็นว่ามันมาอยู่ตาม
ค่ะ อยู่ริมถนนใช่ไหม
ถนนก็มีตามบ้านก็มีนะคะ
ครับ ใช่ค่ะก็กลายมาเป็นต้นไม้ประดับตามบ้านเพราะว่าเขามีดอกสีสันที่สวยงามค่ะ
ประดับได้ด้วยใช่ไหมคะ ค่ะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นพืชที่อยู่
ในทุ่งหญ้าอ๋อ
ทางทุ่งหญ้าถ้าเป็นในทุ่งหญ้าเด็กๆก็จะนึกถึง
หญ้าต่างๆใช่ไหมคะแต่เด็กๆเนี่ยไม่ค่อยรู้
หญ้า ต่างๆค่ะ ไม่รู้ ว่าหญ้าชนิดไหนเป็นชนิดไหนนะคะ
ใช่ ค่ะ
วันนี้คุณครูเปาก็ยกตัวอย่างมาแค่2ชนิดก็คือหญ้าคา
ก็คือมี 2ชนิดที่เอามาให้ดูใช่ไหมคะก็มีหญ้าคาหญ้าคาเป็นยังไงคะครูเปา
ใช่ค่ะครูอ หญ้าคาก็จะเป็นอันนี้ค่ะมันจะมีดอกสีขาวๆเป็น
อ๋อมีดอกด้วยเหรอคะหญ้าเนี่ยครูเปา
มีค่ะหญ้าคามีดอกนะคะก็จะเป็นกอกอไปนะคะลูก
ค่ะ อามีความเรียวใช่ไหมคะ
มีความเรียวของใบของเขาขึ้นไป
ส่วน หญ้าแห้วหมูเนี่ยก็จะมี
แห้วหมู เป็นกอเล็กๆนะ
เป็นกอเล็กหน่อยใช่ไหมคะแล้วก็มีใบที่แบบไม่เรียวเท่าไหร่เหมือนแบบใบเนี่ยมันจะเป็นแบบ
ใช่ค่ะ คมๆ
คมๆเนาะครูเปาเนาะ
ใช่ค่ะสามารถบาดมือได้นะคะถ้า
แต่ถ้า สังเกตต่างกันเนี่ยก็คือสังเกตที่ดอกใช่ไหมคะ
ดอกค่ะ
ว่าหญ้าคาเนี่ยจะมีดอกเนาะสีขาวๆใช่ไหมคะ
จะมีดอกสีขาว ค่ะ
ส่วนหญ้าแห้วหมูก็จะเป็นแบบคล้ายๆแบบแห้งๆหน่อยเนาะแล้วก็
แห้วหมู ดอก แห้งๆสีน้ำตาลค่ะ
มีใบที่คมหน่อยใช่ไหมคะอ๋อก็คือแสดงว่าหญ้าทุกชนิดเนี่ยก็คือเป็นพืชที่อยู่ในทุ่งหญ้านั่นเองถูกพวกหญ้าแฝกก็ได้ใช่ไหมคะครูเปา
คมค่ะ อา ทุ่งหญ้าพืช ได้ค่ะได้ค่ะหญ้าแฝกข่าอย่างนี้ก็มี
อ่า
ตะไคร้นะคะตะไคร้ค่ะตะไคร้นะคะก็จะเหมือนกับ
ค่ะ ต่อไปเป็นยังไงคะครูเปา
ต่อไปนะคะก็จะเป็นพืชในทะเลทรายค่ะครูออย
ทะเลทรายเนี่ยถ้าครูออยจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นพวกต้นกระบองเพชรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะครูออยจะเป็นพวกต้นกระบองเพชรนะคะ
อืม ค่ะ
นี่นะคะยกตัวอย่างมา ให้ดูนะคะ
อ๋อนี่ก็จะเป็นกระบองเพชรสายพันธุ์ต่างๆเนาะ
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าสังเกตได้นะคะปัจจุบันเขาสามารถนำกระบองเพชรมาเป็นพืชที่ปลูกประดับขายนะคะก็จะมีต้นเล็กๆน่ารักๆแล้วก็สวยงาม
ค่ะ อื ม เดี๋ยวนี้เขาก็มาประดับตามบ้านตามห้องนอนอย่างนี้ก็มีเนาะครูเปาเนาะ
ใช่ค่ะ บางคนก็เพาะเลี้ยงไว้ที่แบบเป็นโรงเรือนเลยค่ะ
อืม แล้วทำไมเขาต้องไปอยู่แบบทะเลทรายเพราะอะไรครูเปาหรือว่าเขาชอบทะเลหรือเปล่าเขาชอบความร้อนหรือเปล่าหรือยังไงคะ
อา อ้าวไม่ใช่ค่ะเขาเกิดอยู่ที่นั่นค่ะแล้วก็เป็นพืชที่ทนต่อความแห้งแล้งค่ะครูออย
อ๋อ อ๋อก็คือมีการปรับตัวเองใช่ไหมคะ
อืมใช่ค่ะปรับสภาพให้เข้ากับสภาพแวดล้อมนะคะเพราะว่าในทะเลทรายกว่าจะมีฝนตกก็ใช้เวลาหลายเดือนนะคะเขาก็เลยต้องปรับสภาพให้เข้ากับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ที่
สภาพแวดล้อมนะคะเพื่อเป็นการอยู่รอดของตัวเองแล้วก็สามารถเจริญเติบโตได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะครูออย ใช่ค่ะอา
ต่อไปเป็นพืชชนิดไหนคะครูเปา
ค่ะ พืชชนิดในน้ำค่ะครูออย
พืชในน้ำแสดงว่าพืชเหล่านี้สามารถอยู่ในน้ำได้ถูกต้องไหมคะ
อา อยู่ในน้ำได้ค่ะเออ
โดยที่ตัวเองเนี่ยไม่ตายถูกต้องไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะก็จะมีอยู่รากอยู่ในดินแล้วก็รากอยู่ผิวน้ำค่ะครูออยจะมีอยู่2 ชนิดนะคะชนิดแรกก็จะรากอยู่
อ่า อ๋อค่ะ บนผิวน้ำ
บนผิวน้ำนะคะ
ก็คือลอยตัวได้
อา ลอยตัวได้ค่ะ
ค่ะก็อย่างเช่นอันนี้อะไรคะครูเปา
อา อันนี้นะคะก็จะเป็นจอก
ก็จะเป็นพวกจอกใช่ไหมคะ
จอกค่ะต่อมานะคะที่มีดอกสีม่วงๆทุกคนรู้จักกันดีค่ะก็จะเป็นผักตบชวาค่ะ
ผักตบชวาอ๋อก็คือขึ้นตามน้ำส่วนใหญ่ถ้าเป็นตามแบบแม่น้ำในกรุงเทพอะครูเปาก็จะมีขึ้นเนาะตามแบบแถวบ้านเรือนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม ตามน้ำ ใช่ค่ะ อา เรือน แถวแม่น้ำเจ้าพระยาอะไรอย่างงี้ก็มีนะคะ
อืมค่ะ
ผักตบชวานี่นะคะก็สามารถใช้ประโยชน์ได้ก็คือเอามาทำเป็นกระเป๋านะคะ
อ๋อแบบจักสานเนาะครูเปาเนาะจริงๆแล้วมันเป็นวัชพืชใช่ไหมคะครูเปาแต่เขาก็เอามาทำเป็นประโยชน์ได้ใช่ไหมคะ
อืมจักสานค่ะ ใช่ค่ะแต่ก็ ใช่ค่ะแล้วก็หาแบบเพิ่มมูลค่าให้กับเขาได้ค่ะ
อืมค่ะแล้วมีอะไรอีกไหมคะครูเปา
อา ต่อไปนะคะก็จะเป็นอันนี้ผักบุ้งนะคะอา
อ๋อผักบุ้งน้ำใช่ไหมคะเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะเห็นผักบุ้งที่ปลูกตามดินใช่ไหมคะผักบุ้งน้ำก็มีเหมือนกัน
ใช่ค่ะ อือฮึใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ก็จะบำรุงสายตาเรานะคะ
อ่า ค่ะก็คือมีประโยชน์อะเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าไปกิน
ต่อไปนะคะจะเป็น ผักที่นักเรียนไม่ค่อยรู้จักกันแต่ว่ายกตัวอย่างให้นักเรียนรู้จักนะคะ
อืม ก็อันนี้ก็เป็นพืชในน้ำเหมือนกันเป็นอะไรมีอะไรบ้างคะครูเปา
ใช่ค่ะ มาค่ะชนิดแรกนะคะก็จะเป็นผักแว่นค่ะ
อ๋อผักแว่นเนี่ยน่าจะอยู่ตามภาคอีสานเนาะครูเปาเนาะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอยู่ตามภาคอีสาน
ผักอันนี้ขึ้นในน้ำเหรอคะครูเปา
ในน้ำในนานี่แหละค่ะช่วงที่แบบ
อ๋อครัวคิดว่ามันขึ้นตามดินเฉยๆ
น้ำมีค่ะแบบ
มันต้องอยู่ในน้ำใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
อยู่ในน้ำค่ะ ต่อไปก็จะเป็นอันนี้แหนนะคะคล้ายๆกับจอกนะคะ
อ๋อแหน อ๋อคล้ายๆกับจอกแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราสังเกตดีๆก็คือมันมีขนาดที่ต่างกันถูกต้องไหมคะครูเปา
ใช่ค่ะจอกจะเป็นใบใหญ่ๆนะคะส่วนแหนก็จะเป็นอันเล็กๆนะคะ
อืม ใบเล็กใช่ไหมคะ
ถ้าใครเลี้ยงปลานะคะก็จะ
ก็สามารถเอาไปเป็นเหมือนแบบที่กำบังที่หลบให้ปลาได้ใช่ไหมคะ
บางใช่ค่ะ ใช่ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็น
ผักกระเฉดเอาไว้ประกอบอาหารเนาะ
กับข้าวใช่ค่ะก็จะอยู่ใน
แล้วก็จะเห็นมี เหมือนนวมใช่ไหมคะครูเปาเพื่อให้มันลอยน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้พยุงให้เขาลอยน้ำได้นะคะก็จะเห็นตามเมนูต่างๆพวกยำพวก
ค่ะ อืม อ่าผัด
ส้มตำอะไรอย่างนี้ค่ะครูออย
ผัดไฟแดงผักกระเฉดไฟแดงใช่ไหมคะ
ค่ะไปเลย อร่อยนะคะนักเรียน
อ่า
ต่อไปค่ะ
ต่อไปเป็นพืชใต้น้ำ
พืชใต้น้ำ
พืชใต้น้ำก็คือเป็นพืชที่อยู่ในน้ำเลยหรือเปล่าคะ
น้ำ ในน้ำเลยค่ะที่มีรากอยู่ในดินเลยค่ะ
อ๋อรากเนี่ยจะลึกลงไปในดินที่อยู่ใต้น้ำอีกทีหนึ่งค่ะ
ใช่ค่ะใช่ ก็จะเป็นพวกสาหร่ายชนิดต่างๆค่ะที่อยู่ในน้ำนะคะแล้วก็
อืม เป็นพวกพืชที่แบบสามารถโผล่พ้นน้ำออกมาแต่รากมันยังอยู่ในดินอยู่ถูกต้องไหมคะ
โห ดิน ใช่ค่ะก็จะมีดอกนะคะ
อืมก็อย่างเช่นอะไรคะครูเปา
ดอกบัวค่ะดอกบัวชนิดต่างๆเลยนะคะก็เลยยกตัวอย่างให้ดูกันนะคะก็จะมีดอกบัว2ชนิดนะคะอันนี้เขาเรียกว่าบัวหลวงค่ะ
ค่ะ อ๋อดอกบัวหลวง
อันนี้มันมี
เหมือนฝักบัวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะฝักบัวสามารถ
อันนั้นคล้ายๆผลเนาะเป็นผลของมัน
ใช่ค่ะสามารถกินได้ค่ะ
สามารถกินได้เด็กๆอาจจะไม่เคยกิน
แต่ละ ใช่ค่ะ
นะแต่เราเป็นอยู่บ้านนอกอย่างเงี้ยมีให้กินเยอะนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ลำต้นของเขานะคะสายของเขาก็จะเป็นแบบเป็นมีหนามนิดๆหน่อยๆ
มีหนามนิดหน่อยนะคะแล้วก็รากเนี่ยก็จะอยู่ใต้ดิน
ใช่ค่ะ อยู่ ลิงค่ะ
ลงไปใต้โคลนลงไปต่อไปเป็นอะไรคะครูเปา
ใช่ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นบัวสายค่ะครูออย
อ๋อบัวสายนี่สายของเขาเนี่ยก็จะสามารถที่จะมาประกอบอาหารได้เหมือนกัน
ประกอบอาหารได้ใช่ค่ะครูออย
แต่รากเขาก็จะอยู่ลึกลงไปในดินเหมือนกันค่ะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่
อืม
แกงสายบัวอร่อยนะคะครูออย
ใส่ปลาทูใช่ไหมคะครูเปาหรือเอามาตำสายบัวไหลบัวก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะต่อไปก็จะเป็น
อันนี้เป็นอะไรคะครูเปา
สาหร่ายค่ะครูออย
อ๋อสาหร่ายที่อยู่ใต้น้ำเลยใช่ไหมคะอันนี้คือมันไม่พ้นขึ้นมาถูกต้องไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ไม่พ้นค่ะต้องลงไปเก็บเองค่ะถ้าอยากแบบ
ค่ะครูเปา อืม ค่ะอันนี้ก็อาจจะเป็น
นำมาประกอบอาหาร
อาหารของสัตว์น้ำก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสัตว์น้ำสัตว์เล็กๆอะไรอย่างนี้ค่ะหรือ
หรือถ้าเราเอาขึ้นมาประกอบอาหารก็ได้อย่างเช่นสาหร่ายวากาเมะใช่ไหมคะครูเปา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้คุณครูเปาชอบทานค่ะ
อร่อยใช่ไหมคะ อ่า
ต่อไปนะคะก็จะเป็นพืชที่ขึ้นอยู่ในบริเวณอื่นค่ะครูออย
อ๋อก็คือไม่ได้อยู่บนบกแล้วก็ไม่ได้อยู่ในน้ำก็คือไม่ได้อยู่พื้นดิน
ใช่ค่ะ น้ำ ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้อยู่ในน้ำอยู่ตามอะไรล่ะคะครูเปา
ใช่ พืชชนิดนี้จะอาศัยต้นไม้อื่นเป็นที่อยู่อาศัยค่ะ
อื มค่ะ
ก็จะยกตัวอย่างมา2ประเภทนะคะก็จะมีกล้วยไม้นะคะแล้วก็
ค่ะ อ๋อเป็นกล้วยไม้ที่อ๋ออยู่ตามต้นไม้ต่างๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ กล้วยไม้แล้วก็กาฝากค่ะครูออย
อ๋อค่ะ
เราจะมาดูกันค่ะว่ากล้วยไม้เขาอยู่ยังไงนี่ค่ะกล้วยไม้
อ๋อกล้วยไม้ก็คือขึ้นตามโขดหินบ้างหรือว่าขึ้นตามต้นไม้บ้างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็มาดูกาฝากค่ะ
อ๋อกาฝากกับกล้วยไม้นี่มันต่างกันไหมคะครูเปา
กล้วยไม้จะอาศัยต้นไม้อื่นนะคะเฉยๆเป็นที่อยู่อาศัยเฉยๆนะคะ
เฉยๆ อ่า ค่ะ
ส่วนกาฝากนะคะเขาไม่ได้อยู่เฉยๆค่ะเขาใช้รากของเขานะคะฝังลึกลงไปใน
อืม ยึดเกาะกับต้น
ต้นแล้วก็ดูดแร่ธาตุของต้นไม้ที่เขาอาศัยอยู่นะคะทำให้ต้นไม้ต้นนั้นตายนะคะครูออยเขาก็ไปอาศัยเขาไม่พอยังพึ่งพาอาหารเขาแล้วก็ทำให้เขาตายได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม อันนี้มันก็เป็นวัฏจักรชีวิตของเขาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะต่อไปนะคะ
พืชที่ขึ้นตามหลังคาอ๋อก็คือสามารถขึ้นตามหลังคาบ้านคนได้
พืช ใช่ค่ะ
คล้ายๆกับพืชพวกไม้เลื้อยอย่างนี้หรือเปล่าคะครูเปา
ใช่ค่ะครูออยก็จะ
อา
ขึ้นตามหลังคาตามหินตามกำแพงได้นะคะ
ตามหิน ค่ะมีอะไรบ้างคะครูเปา
ก็จะมีมอสนะคะ
พวกมอสพวกเฟิร์นพลูด่าง
มอสเฟิร์นพลูด่างนะคะ
อืม
มอสนี่ก็จะสามารถเกิดขึ้นได้ในเวลาฝนตกแล้วก็มีความชื้น
อ๋อที่มีความชื้นใช่ไหมคะ
มันก็จะเกิดมอสนะคะส่วนเฟิร์นนี่ก็น่าจะอยู่ในพื้นที่ที่มีความชื้นในป่าแต่ปัจจุบันเขาสามารถนำเอาออกมาปลูก
ค่ะ อืม เพาะปลูกในดินได้ใช่ไหมคะ
เป็น ใช่ค่ะเป็นต้นไม้ประดับได้ตามบ้านเรือนตามสวนนี้เราก็สามารถเห็นได้นะคะเฟิร์นมันก็จะมีอยู่หลายชนิดแต่วันนี้คุณครูเอาเฟิร์นชนิดนึงมาให้ดูนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นพลูด่างครูออย
อ๋อพลูด่างเนี่ยครัวเคยเห็นเวลานั้นมันจะขึ้นตามรั้วครูเปา
เห็นไหมคะ ใช่ค่ะ
ขนาดตอนแรกอะมีแค่ต้นสองต้นอย่างเงี้ยมันก็จะสามารถขยายไปได้เยอะเลยเลื้อยไปได้เรื่อย
อันนี้เพราะมันเป็น ไม้เลื้อยค่ะเราก็จะไปดู
ก็จะเป็นโครงสร้างของพืชใช่ไหมคะ
โครงสร้างของพืช ใช่ค่ะ
เรามาดูโครงสร้างของพืชกันว่ามีอะไรกันบ้างมีอะไรบ้างคะครูเปา
ใช่ โครงสร้างของพืชนะคะก็จะเริ่มจากส่วนแรก
ส่วนที่อยู่ลึกลงไปเลยก่อนเลย
ลึกลงไป ลึกลงไประดับผิวดินนะคะก็จะเป็นราก
ค่ะ เป็นรากแล้วก็โผล่เหนือดินขึ้นมา
โผล่ขึ้น ก็จะเป็น ลำต้นนะคะแล้วต่อมาก็จะมีดอกมีใบแล้วก็มีผลนะคะไปค่ะ
ลำต้น ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าโครงสร้างของพืชแต่ละอย่างเนี่ย
ค่ะ
มีหน้าที่ในการทำอะไรบ้างนะคะไปกันเลยค่ะครูเปา
ใช่ค่ะกว่า ไปมาดูนะคะหน้าที่ของส่วนประกอบของพืชค่ะ
ใช่ค่ะอันแรกก็คือรากใช่ไหมคะ
นะ รากค่ะอันแรกคือราก
รากเป็นยังไงบ้างครูเปา
รากทำหน้าที่ยึดลำต้นนะคะดูดน้ำดูดแร่ธาตุไปหล่อเลี้ยงลำต้นนะคะ
ค่ะ
รากก็จะมีอยู่2ประเภทนะคะ
มีอะไรบ้างคะครูเปา
รากฝอยและรากแก้วค่ะ
รากฝอยและรากแก้วนี่ต่างกันไหมคะ
ต่างกันค่ะดูราก
เป็นยังไงคะครูเปาแล้วสังเกตยังไง
สังเกตจากรากนะคะเวลาเราไปถอนขึ้นมาใช่ไหมคะรากฝอยเขาจะอยู่กันเป็นแบบไหนคะพวก
อือฮึ กระจุกกระจุกเนาะ
กระจุกกระจุกส่วนรากแก้วเขาจะแตกแขนงออกไปตามซอกดินได้ค่ะก็คือแบบหาสารอาหารได้
ค่ะ อืม ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเรามองไม่เห็นใต้ดินเราจะรู้ได้ไงว่าต้นไหนเป็นรากแก้วรากฝอย
สังเกตใบสิคะครูออย
สังเกตใบยังไงคะครูเปา
ถ้าเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวนี่จะเป็นรากฝอยค่ะส่วนถ้าเป็นใบเลี้ยงคู่ก็จะเป็นรากแก้วนะคะ
อืม ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งนะคะรากก็มีแบบมีเป็นรากชนิดพิเศษ
พิเศษอืม
นะคะก็คือสามารถรับประทานได้นะคะเป็นราก
ค่ะก็อย่างเช่นอะไรพวก
สะสมอาหารพวกแครอท
แครอท
มันเทศแล้วก็มันฝรั่งค่ะ
อืม โอเคค่ะครูเปา
อันนี้ค่ะ อันนี้ก็คือหน้าที่ของรากค่ะต่อไปก็คือ
ค่ะต่อไปไปที่ลำต้น
ลำต้นค่ะ
ลำต้นมีหน้าที่อะไรคะ
ลำต้นมีหน้าที่ชูกิ่งก้านใบค่ะ
ค่ะ
และลำเลียงน้ำอาหารนะคะไป เลี้ยงส่วนต่างๆของ
พืชใช่ไหมคะ
พืชค่ะ และยังสะสมอาหารอีกด้วยนะคะครูออยอย่างเช่นอ้อยค่ะ
อย่างเช่นพวกอะไรคะครูเปาที่ลำต้นสะสมได้อ้อย
อ้อยค่ะ
สะสมน้ำหวานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสะสมน้ำหวานตามข้อป้องเขาเลยนะคะมี
อา ค่ะ อืม
ขิงมีข่าอันนี้คุณครูจะยกลำต้นมาให้ดูเฉยๆนะคะ
อืม อืมอันนี้คือลักษณะลำต้น
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ต่อไปนะคะครูออย
ค่ะ
จากลำต้นแล้วก็ไปใบ
ใบมีหน้าที่อะไรคะครูเปา
ใบมีหน้าที่สร้างอาหารค่ะคือเรียกง่ายๆก็คือกระบวนการ
อืม เพราะด้วยแสงนะคะ
สังเคราะห์ด้วยแสงค่ะ ที่สำคัญใบจะต้องช่วยในการหายใจของพืชได้เหมือนกันค่ะครูออย
อ๋อ
มาดูค่ะลักษณะของใบนี่ค่ะที่คุณครูออยถามว่าสังเกตยังไงมาดูลักษณะของใบค่ะใบเดี่ยว
อา ลักษณะก็จะเป็นใบเดี่ยวเนาะอันนี้ก็จะเป็นใบเลี้ยงคู่ถูกต้องไหมคะครูเปาแต่ถ้าเป็นใบเดี่ยวออกมาเนี่ยก็จะมีลักษณะแบบนี้
เดี่ยวค่ะ ใช่ค่ะแต่ พอ ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเป็น
ใบคู่
ใบที่เป็นพุ่มเนาะครูเปาเนาะประกอบอยู่มันก็จะมีอะไรคะ
ใช่ค่ะ มีแกนกลาง
มีแกนกลางแล้วก็มีใบย่อยต่างๆนั่นเองนะคะ
ใบย่อยค่ะ ต่อไปเลยค่ะครูออย
ต่อไปดอกค่ะครูเปา
ดอกค่ะดอกทำหน้าที่ช่วยล่อแมลงมาผสมพันธุ์หรือผสมเกสรนะคะ
ค่ะอ๋อ
เพื่อให้พืชขยายพันธุ์ได้ต่อไปเรื่อยๆค่ะไม่ให้มันสูญพันธุ์
ค่ะครูเปาโอ้ดอกไม้นี่เยอะแยะนะคะครูเปามีหลายดอกเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมีหลายชนิดค่ะน่าจะเป็นอยู่ในตระกูลเดียวกับดาวเรืองค่ะ
ก็อย่างเช่น ค่ะอันนี้ก็จะเป็นดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบต่อมาก็คือดอกชบา
ดอกชบาเห็นเกสรอย่างชัดเจนเลยนะคะครูเปาใช่
ชัดเจนค่ะชัดเจนต่อไปคือดอก
อันนี้ก็จะเป็นดอก
พุดซ้อนนะคะ
พุดซ้อนอันนี้คล้ายๆดอกมะลิเนาะแต่ว่าจะใหญ่กว่าใช่ไหมคะ
ดอกมะลินี่ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นดอกบัว
ต่อไป ดอกบัวต่อไปนะคะจากดอกเมื่อผสมพันธุ์กันเสร็จแล้วเขาต้องมีอะไรคะคุณออ
มีผลค่ะครูเปาผลทำหน้าที่อะไรคะครูเปา
มีผลค่ะ ห่อหุ้มเมล็ดช่วยให้เมล็ด
ขยายพันธุ์เหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
อา
ขยายพันธุ์นะคะอันนี้ก็จะ
อันนี้ก็จะเป็นพวกแอปเปิลเนี่ยก็จะมีเม็ดเล็กๆใช่ไหมคะ
เปิ้ล ใช่อยู่ที่อยู่ข้างในแกนใจกลางของแอปเปิลนี่ค่ะ
อื ม หรือว่าผลไม้ต่างๆที่มีเมล็ดเนาะครูเปาเนาะสามารถที่จะขยายพันธุ์ได้
ไม่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี แล้วก็ทับทิมอันนี้ก็จะมีเมล็ดเยอะหน่อยใช่ไหมคะ
ทับทิม ใช่ค่ะ
ต่อไปก็จะเป็น
ประโยชน์
ประโยชน์หลังจากที่เราพูดมาแล้ว
ของ ใช่ค่ะ
ประโยชน์ของพืชที่มีต่อมนุษย์และสัตว์มีอะไรบ้างคะครูเปาโดยสรุปแล้ว
โดยสรุปแล้วก็ยกมาแค่3ข้อนะคะนักเรียนจริงๆแล้วมันเยอะกว่านี้นะคะ
อา
ประโยชน์ข้อแรกคือใช้รับประทานเป็นอาหารนะคะ
ค่ะ
ข้อที่2ก็ใช้เป็นยาสมุนไพรรักษาโรคค่ะ
อ๋อก็อย่างเช่นพวกข่าตะไคร้ขิงอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็
ฟ้าทะลายโจรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ฟ้าทะลายโจรใช่ค่ะใบมะกงใบมะกรูดอะไรอย่างนี้ได้หมดค่ะ
อา ได้หมดเลยใช่ไหมคะขมิ้นอะไรอย่างงี้เนาะ
ขมิ้นนะคะอันที่3ก็คือสร้างหรือทำเป็นบ้านเรือนได้ค่ะ
แล้วก็พืชเหล่านี้ก็จะมีการทำเป็น ไม้ดอกไม้ประดับก็ได้ใช่ไหมคะอันนี้ก็คือในเรื่องของพืชรอบตัวเรา
ดอก ใช่ค่ะ พืชรอบตัวเรา วันนี้คุณครูก็ นำเรื่องพืชรอบตัวเรามาให้นักเรียนได้ศึกษานะคะ
ค่ะ
นักเรียนอยู่บ้านว่างๆก็ลองสำรวจว่าบริเวณ
ค่ะว่าบ้านของเราเนี่ย
ที่บ้านของตัวเอง
มีพืชอะไรบ้างชนิดไหนบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็นะคะก่อนที่จะจากกันก็อย่าลืมทบทวนเนื้อหานะคะที่คุณครูได้นำเสนอไปวันนี้นะคะ
ค่ะ
อย่าลืมกดอะไรคะครูออย
กดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
กด แชร์ กด
Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ
Subscribe และ ติดตามสาระดีๆ จากวิทยาศาสตร์ของเรานะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้คุณครูปอและคุณครูออยบ๊ายบายค่ะ
ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย